ต่อมานะครับ
น้องจ๋า
น้องจ๋านะครับ อันดับที่ 24 นะครับ น้องจ๋า ห่างจากผักขมไป 24 คะแนนเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ ก็ถือว่าน้องจ๋าเนี่ยเป็นอะไรที่แฟนคลับรักน้องจ๋ามากดีกว่านะครับ เลยมาจบที่ตรงนี้ได้ โอ้โห พี่ตั้มวัวบอกว่า นอกจากเรื่องนั้นเน็กแล้วนอกจากพี่กรณ์คู่นั้นเน็กแล้วเหมือนไบรท์มาก ชื่ออะไรนะ อ้าว
ก็ไบร์ทไงพี่
พี่
พี่ก็ไบร์ทไง ก็คุณไบร์ทไงช่องสามอ่ะพี่เฮ้ย
พิธีกรคู่พี่นั้นเน็กคือคุณน้องไบรท์เลยครับพี่นะครับอ่ะ มากลับมาที่เรื่องจ๋าจ๋าเนี่ยแฟนคลับผมถือว่ารักมากนะครับ
เหนียวแน่นเหนียวแน่น
สตาร์ทที่18จบที่20สตาร์ทรอบแรกที่18อันดับ2 20แล้วมาจบที่24 ผมถือว่าทำได้ดี
ใช่ ดีดีมาก
ดีทำได้ดี ก็เหมือนที่น้องจ๋าร้องไห้เลยผมขอบคุณทุกคนนะครับ ส่วนจ๋าเองก็ถือว่ามีแฟนคลับที่รักและเหนียวแน่น
เออคือที่ขอ back ไปเรื่องน้องไบร์ทอีกทีคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนาเน็กเรียกน้องไบร์ทอย่างนั้นนะพี่แต่คือนั่นคือน้องไบร์ทอะครับ
โอ้อ่ะต่อมาโอ้ต่อมามิวนิกนะครับ อันดับที่11เอ้ยอันดับที่23มิวนิก
มิวนิก ตอนแรกหันหน้าคุยกับมันอยู่
คือแบบมิวนิกเนี่ย
ไปแล้ว
คือตั้งแต่มิวนิกไม่อยู่ในอันดับ
ใช้ท้าย
32ถึง24เนี่ยผมกลัวผมคุยกับดุกเลยว่ามิวนิกหลุดแล้วหรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายมิวนิกบ้านมิวนิกนะครับทำให้น้องมิวนิกกลับมาที่อันดับที่23ได้นะครับ จากรอบแรก28รอบ2 32แล้วกลับมาที่23ผมถือว่าบ้านมิวนิกนี่สุดยอดมาก คนรักมิวนิกนี่สุดยอดมาก
ถือว่าทุกคนใส่เต็มช่วงโค้งสุดท้ายน่าดูนะสำหรับชาวคอกม้าของเขา
ครับ ครับ
นะ
ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ก็เขาเรียกว่า แปลว่าน้องมีแฟนคลับที่รักน้องมากนะครับ
ใช่ก็ถือว่าคำว่า S ของรุ่น2ก็ยังถือว่ายังใช้ได้
ยังใช้ได้อยู่นะครับ
ยังถือว่าแต่คือต้องให้เวลานิดนึงมิวนิกเป็นคนที่ผมก็รู้สึกว่าน้องมีความเป็นผู้ใหญ่สูงต่างจากอายุของน้อง
อืม อืม
คือเราจะเห็นด้านที่แบบว่าน้องแบบงแงงบ้าง
อืม
ไม่บ่อย จะพูดได้น้อย แต่เท่าที่ผมเห็นคือ ถ้ามิวนิกโชว์ความกวน คือน้องจะกวนแบบ fierce ๆใช้คำว่า fierce อีกอะ แต่คือน้องแบบเป็นคนที่กวนจริงๆ
อืม
คือถ้าน้องยอมปล่อยด้านหน้าออกมามากขึ้น คิดว่าฐานแฟนคลับน่าจะเยอะขึ้น
อืม
เพราะตอนนี้คนไป ติดกับที่ว่าโอเคน้องหน้าตาน่ารักอย่างเดียว
อืม
นะฮะก็คิดว่าถ้ามิวนิกเข้าใจตัวเองมากขึ้น และสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น
อืม
น้องเฉิดฉายมากกว่านี้แน่นอน
อืม สำหรับผมมิวนิกอย่างที่บอกครับมิวนิกว่าโตเป็นผู้ใหญ่เกินอายุผมเชื่อว่าน้องที่โตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเพราะว่าน้องทำงานตั้งแต่เด็ก นะครับก็คงมี
ใช่
ทำงานตั้งแต่ดิสนีย์คลับละ
ใช่ดิสนีย์คลับแล้ว
ก็ เลยทำให้น้องเขารู้ว่าการวางตัวอยู่ในสื่อเนี่ยน่าจะทำตัวยังไง นะครับ
ใช่
แต่ถ้าอย่างแต่ผมไม่รู้นะว่าน้องเขาเป็นคนกวนหรือเปล่าแต่ถ้าน้องเขาเป็นคนกวนจริงๆแล้วก็เผยออกมาอย่างเงี้ยครับก็อาจจะ ทำให้คน ตามน้องมากขึ้นก็ได้นะครับแต่แค่นี้ผมถือว่าแค่นี้บ้าน น้องมิวนิกก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับอันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับ
เสียด้วยจริง
ต่อมา อันดับที่22คนนี้แหละ
ๆ โดดไปอีกแล้วแวว
ว้าวซ่ามาก ผมชอบน้องขมิ้นนะ น้องขมิ้นมีเอกลักษณ์ตั้งแต่ Victory BNK แล้วนะ
นักซอยขาของเรา
นักซอยขาของเรานะครับอันนี้คือได้ผมเชื่อว่าตั้งแต่คลิปนั้นน่ะ อย่างที่กลับมาที่น้องมิวนิกนะครับอย่างที่น้อง นภพลบอกนะครับบอกว่าน้องอยู่ในวงการมาก่อนนั่นแหละอย่างที่ผมพูดน้องวางตัวดีแน่นอน
ใช่ อ่ะ
นะครับกลับมาที่ขมิ้นนะครับอันดับที่22ห่างจากมิวนิกไป600คะแนน โดดไปอีกแล้ว ผมถือว่าขมิ้นได้ใจ ได้ฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้น จาก Victory BNK ในคลิป ที่ป๋องกระพลมา
อ่า
น้องซอยขายิกเลย
อ่า
และเป็นกิมมิคของน้องไปเลยจนน้องเอากิมมิคเนี้ยไปทำเป็นโปสเตอร์ของตัวเองโปรโมตตัวเองนะครับแล้วก็บ้านแฟนคลับก็มีเสื้อที่เป็นรูปน้องวิ่งด้วยเป็นรูปเท้าวิ่งก็ถือว่า
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าหากิมมิคตัวเองเจอ
แต่ว่า มีส่วนเสริมนิดนึงคือ เท่าที่เคยไปอ่านมา
ครับ
ในเหล่าห้องบททั้งหลายแหล่ คนที่ขมิ้นจะมีข้อดีเรื่องของความเป็นธรรมชาติสูงมาก ทุกคนที่ไปจับมือขมิ้นมาทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องธรรมชาติมาก นี่คือสาวข้างบ้านที่แท้จริงที่เรา รู้จัก
อืม
ที่เราบอกว่าคิดว่าจะมีอยู่ข้างบ้านคือ น้อง คือแบบเป็นคนซื่อๆตรงๆ
อืม
เออด้วยความที่น้องเป็นคนซื่อๆตรงๆแบบไม่ได้แบบว่าคิดอะไรมากขนาดนั้นคือแบบว่ามีอะไรก็พูดไปกับแฟนคลับ ทำให้ทุกคนที่จับขมิ้นอ่ะ ไปจับมือขมิ้นมารู้สึกว่าแบบ ทุกคนชอบขมิ้น ทั้งชอบเพิ่มมากขึ้น
อืม
ทั้งคนใหม่ที่เข้าไปชอบและคนเก่าที่ชอบเพิ่มมากขึ้น
อ่า
มันทำให้ขมิ้น มีแฟนคลับเยอะขึ้น และพร้อมจะ ช่วยดันน้องไปขนาดนี้มากขึ้นด้วยเช่นกัน
อืม อืม นั่นแหละ
ส่วนตัวคือ ความเป็น ความเป็นธรรมชาติน้องอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้น้อง
เออ
จับใจ
อืม
คนอื่นได้มากขนาดนี้ ก็ยังไม่อยากไปเสี่ยงจับมือน้องเหมือนกัน นะฮะ
<laughs>
เอาจริงถึงคนจะชมมันเยอะมากแต่ผมก็ยังไม่อยากเสี่ยงไปจับมือน้องเช่นกัน
อ่า อ่าโอเค พี่ฮอดบอก
ไม่ใช่ไม่ชอบนะแต่ไม่อยากเสี่ยง
พี่ฮอดบอกดุก พี่ฮอดเองก็เป็นคนซื่อๆซื่อกินนะครับพี่ฮอดพี่ฮอดอ่ะพี่ฮอดเป็นคนซื่อ
<laughs> ซื่อกิน
ซื่อกิน
ไปไหนหลอดเนาะ
โอเค จริงๆแล้วผมยอมรับเลยว่าคัมมี่เนี่ยเป็นคนที่ธรรมชาติมากดูใน Victory BNK ดูในคลิปหลายๆรายการนะน้องรู้เลยว่าน้องคัมมี่เอง ผมเชื่อว่าน้องคัมมิ่นกับน้องน้ำใส ผมขอย้อนน้ำใสแล้วกันเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติของตัวเองสูงมาก
สูงมาก เวเดียวกันประมาณนั้นเลย
นะครับ ก็เลยทำให้ได้ใจแฟนคลับไปพอสมควร
ใช่
นะครับ คือจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าเราต้องการน้องที่เป็นธรรมชาติ เรารักน้องที่เป็นธรรมชาติของน้อง นั่นแหละเลยทำให้ขมิ้นนะครับมาอยู่จุดนี้ได้ก็ตบมือให้น้องขมิ้นด้วย
ใช่ ใช่
นะครับ
สีกระดองสีแรกของหนูนะฮะยินดีด้วย
โอเค ต่อมาคนนี้ไม่พูดไม่ได้เลย
ครับ
สุดยอด พี่ใหญ่ของเรา
เป็นคนที่ เสียงเฮดังที่สุดในฮอลล์
เป็น คนเสียงเฮดังที่สุดในฮอลล์และเป็นคนที่ได้รับเสียงเฮจาก member ด้วยกันเองสูงที่สุดในฮอลล์ด้วยเช่นกัน
สำหรับ รินะอิสุตะหรืออิซึจังของเรา
อิซึหรืออิซึรินะเนี่ยครับในรอบแรกเนี่ย
ไม่ติด
ไม่ติดผมเชื่อว่าแค่นั้นน่ะทุกคนในทุก member ทุกคนในบ้านนะครับ ผมเชื่อว่า fail ด้วย fail กับน้อง fail กับลีนะด้วยนะ
ใช่เฟลแน่นอน
แต่พอจบรอบที่2ติดอันดับ22
อืม สุดมาก
สุดมากอันนี้ผมถือว่าสุดมากแล้วผมเชื่อเองว่า member ทุกๆบ้านเขาเรียกว่าเหล่าโอตะทุกบ้านเนี่ย
แบ่งมา
อย่าเรียกว่าแบ่งเรียกว่า รับรู้ได้ว่า BNK48
อยู่ได้ด้วยรีนะ
ต้องมีลีนะ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกๆบ้านเองก็มองเห็น
จุดนี้เหมือนกัน
มองเห็นจุดนี้เหมือนกันเลยทำให้ทุกๆคนเนี่ย ต่างเขาเรียกว่า โหวต คามิตัวเองแล้วก็ต้องโหวตลีนะด้วย
ใช่และบ้านลีนะก็เหมือนกันที่พยายามดันน้องขึ้นมา
นะครับ ใช่ และบ้านลีน่าเองเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับเหมือนที่พี่ตั้มบอกเลย ลีน่าเนี่ยสุดยอดมากๆมีความพยายามมากๆถ้าใครไปดู ถ้าใครเป็นแฟนคลับเจนนิสหรือใครก็ตามเนี่ย มีคำถามเรื่องการเต้น มีคำถามเรื่อง blocking ถามลีน่าได้เลยลีน่ารู้ทุก blocking นะครับ อันเนี้ย ผมถือว่าเป็น MVP ข
ทำ BNK เลย
อง BNK เลยนะ ที่ไม่ควรจะให้คนนี้ไปไหนด้วยซ้ำนะครับ
อืม เออแล้วที่ชอบมากตอนที่กล้องซูมไปช่วงนั้นที่เห็นหน้าลีนะแบบตอนที่ก่อนจะเริ่มประกาศผล
ครับ
ที่เราเห็นกันด้วยว่าลีนะแบบนั่งนิ่งสงบมาก
ใช่
คือแบบ
นั่งนิ่งเหมือนประเมินอะไรบางอย่างอยู่อ่ะ
คือเป็น ด้วยความที่ลีนะผ่านเวทีทรงเซเคียวหรือการ election นี้มาเยอะมาก เราเห็นถึงความนิ่งความ อะไรหลายๆอย่างอ่ะมันนิ่งแบบว่าคือเห็นแวบเดียวจริงแต่มันแบบรู้สึก
ครับ
มันมีทั้งความกดดันมีทั้งความ สงบ คือแวบเดียวจริงๆนะแต่มันคือเราเห็นได้ว่าลีนะมีส่วนนี้อยู่ ก็ถือว่าเย็นสันหลังวาบไปแป๊บหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับช็อตนั้น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
คือผมตื้นตันเลยนะผมตื้นตันนะผมตื้นตันเลยนะ
เออ ใช่ซึ่งถือว่าสิ่งที่ลีนะได้ตอนนี้คือมันก็ เหมาะสมแล้วสำหรับลีนะ
ครับ กลับไปที่ขมิ้นนิดนึงอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับ พี่ป๋องเป็นคนแจ้งเกิดรู้ เป็นคนแจ้งเกิดอะไรนะ แจ้งเกิดขมิ้น อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับ <laughs> ขนาดมีคนแซวว่าเหมือนอะไรนะ เหมือนลูลาเหมือนน้องชูใจ
ลา
ผมว่าโอเค
น้องก็ตอบว่าก็หนูหน้าเหมือนนะคะ
นะครับ <laughs>
<laughs> น้องก็จะบอกงี้กัน
โอเค นะครับ โอเค ก็ลีนะก็เองนะครับ กลับมาที่ลีนะเองก็เป็นคนที่ สำหรับตำแหน่ง 21 เนี่ย ผมถือว่า ดีแล้ว
ดีแล้วก็ถ้าเทียบก็คือก็เกือบเกือบ frontline
แต่ถือว่าดีได้อีก มันยังดีได้อีก
ใช่
ผมถือว่าลีนะเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ยังดีได้อีก